พบกับแบรนด์ตราดาวใช้งานคล่องๆอีกสักคันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz GLA200 SUV ขนาดเล็ก คันนี้เป็นสีดำนะครับ ปี 2020 ราคาป้ายแดงตอนเปิดตัวอยู่ที่ 2,440,000 บาท ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 959,000 บาท เท่านั้นครับ ไม่ถึงล้านท่านได้ขับเบนซ์แล้วได้ปีใหม่ด้วย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,000 กิโลนะครับ ไม่ใช่รถเกรนะครับ คันนี้เป็นรถที่ออกจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้ว พวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับ multifunction xenon projector เบาะไฟฟ้า Memory CD MP3 DVD นะครับ ABS Airbag ครบนะครับ ออปชั่นคันนี้ เป็นรถมือเดียวนะครับ พวงมาลัยใหม่ รับประกันโครงสร้างและตัวถังนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน หากตรวจเจอท่านนำรถไปใช้ฟรีๆได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ใกล้กับเดอะมอลล์บางแค หากท่านใดสนใจนัดดูรถนะครับ ติดต่อมาที่ LINE @53MOTORS หรือโทร 0639435127 ติดต่อคุณบึงได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ หรือหากถูกใจซื้อเงินสดเข้ามาคุยกันหน้างานลองขับได้เลย พนักงานของเราใจดีทุกคนครับ โทร 0639435127